298.9 ล้านปีก่อน ในยุคเพอร์เมียนทวีปต่างๆ ได้รวมตัวกันเป็นมหาทวีปขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแพนเจีย แพงกีอาซึ่งมีลักษณะเป็นผืนแผ่นดินขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรแพนทลัสสา แพนตาลซอ การรวมตัวของทวีปส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศและการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิต ภูมิอากาศ ภูมิอากาศในยุคเพอร์เมียนมีความหลากหลายมากขึ้น มีทั้งพื้นที่แห้งแล้งแบบทะเลทราย ในบริเวณใจกลางของแพนเจีย และพื้นที่ชื้นใกล้ชายฝั่งมีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลที่ชัดเจนมากขึ้น สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตในยุคเพอร์เมียนมีความหลากหลายทั้งบนบกและในทะเล โดยเฉพาะสัตว์เลื้อยคลานที่เริ่มมีบทบาทสำคัญ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในยุคเพอร์เมียน ในทะเล ปลา ปลายังคงมีความหลากหลาย โดยมีทั้งปลาฉลามปลาครีบพู่และปลาครีบกระดูก สัตว์เลื้อยคลานมีความหลากหลายมากขึ้น โดยมีทั้งสัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซินเนซิส เช่นไดเมโทรดอน ไดเมโทรดอน ซึ่งมีกระดูกสันหลังสูงคล้ายใบเรือบนหลังและสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ เช่นพาริอาซอร์ พาริอาซอส ซึ่งเป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยังคงมีอยู่แต่มีบทบาทลดลง เหตุการณ์สำคัญในยุคเพอร์เมียน การรวมตัวของมหาทวีปแพนเจีย การรวมตัวของทวีป ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศและการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิต ทำให้เกิดการแข่งขันและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคเพอร์เมียน Triassic Permian Triassic Extinction Event เศร้าเป็นเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์โลกเกิดขึ้น เมื่อประมาณ 251.9 ล้านปีก่อน ทำให้สิ่งมีชีวิต ทั้งบนบก และในทะเลสูญพันธุ์ไปเป็นจำนวนมากเชื่อว่าสาเหตุมาจากการปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่ ในไซบีเรียทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง เช่น อุณหภูมิที่สูงขึ้นก๊าซพิษในบรรยากาศและภาวะขาดออกซิเจนในทะเล การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคเพอร์เมียน ไทรแอสซิก เหตุการณ์นี้เป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยเกิดขึ้นบนโลก ทำให้สิ่งมีชีวิต ในทะเลสูญพันธุ์ไปประมาณ 96%และสิ่งมีชีวิตบนบกสูญพันธุ์นอทับไปประมาณ 70%สัตว์หลายกลุ่มสูญพันธุ์ไปอย่างถาวร เช่นไทรโลไบต์และสัตว์เลื้อยคลานหลายกลุ่มเหตุการณ์นี้ถือเป็นการสิ้นสุดของมหายุคพาลีโอโซอิก และเป็นการเริ่มต้นของมหายุคมีโซโซอิก ยุคเพอร์เมียนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงของโลก มีการรวมตัวของมหาทวีปแพนเจีย และปิดฉากด้วยเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์โลก